ข้าวแต๋นนะคะ เย็นตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ รสชาติความกรอบนะ ความสุกของเขาของชั้นข้าวเหนียวอย่างที่หน่องบอกว่า ก็จะต้องสุกนะคะ ทั่วไปถึงข้างในนะคะ แบบที่เรา ได้เปิดให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะคะ ก็หน่องชิมไปหลายชิ้นแล้วตอนนี้เย็นตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมชิ้นที่น้ำตาล <laughs> เต็มๆนะคะ สูตรนี้ที่ให้ใส่กะทินะคะ จะได้รสชาติความอร่อยที่ดีมาก หอมนะคะ หอมกรุ่นเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมนะคะ สแน็คนะคะ ขนมแบบไทยๆที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันดีนะคะ เราจะมาทำข้าวแต๋นนะคะ วันนี้จะเป็นวิธีการง่ายๆนะคะ เราจะใช้ข้าวเหนียวนึ่งนะคะ แต่วันนี้หน่องจะทำสุกด้วยไมโครเวฟนะคะ 6 นาทีเกือบ7 นาทีนะคะ เดี๋ยวต้องแปะลิงก์วิธีการทำข้าวเหนียวในไมโครเวฟนะคะ ให้เขาหุงสุกนะคะ แล้วก็ใช้ส่วนผสมงาดำนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ มีแค่นี้นะคะ มีแค่นี้นะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ ก็ข้าวเหนียวที่สุกแล้วนะคะ หน่องจะเจือน้ำไปนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยงาดำนะคะ งาดำประมาณ1ช้อนชา ครึ่งช้อน งาดำครึ่งช้อนชานะคะ ถ้าใครอยากได้รสชาติงาดำเยอะๆ ก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ เต็มๆเลยนะคะ 1ช้อนชาก็ได้ ตัวนี้นะคะก็เป็นงาที่ยังไม่คั่วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวนะคะ เราจะต้องนำเข้าไปทอดนะคะ งาเขาก็จะสุก ก็เราจะได้งาดำประมาณนี้นะคะ คือถ้ารู้สึกว่าเขาเหนียวเดี๋ยวต้องเติมไปอีกสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คือก็เหมือนกับมูลนะคะ ให้น้ำเขาเข้าไปแทรกกลางระหว่างตัวข้าวเหนียว คือจะไม่ให้เขาแน่นมากนะคะ ได้เท่านี้นะคะ พอแล้วค่ะ เราก็จะเตรียมถาดนะคะ หน่องจะทำใส่ถาดนะคะ เราจะอาศัยตัวกดพิมพ์ของถั่วพิมพ์นะคะ หน่องจะจำกัดให้เขาได้ขนาดที่เราต้องการนะ เอาเป็นว่าใครอยากได้ขนาดไหนก็กะเอาก็แล้วกัน แต่ว่าหน่องอยากได้ชิ้นที่แบบ เขาเรียกว่าพอดีคำนะคะ คืออยากทำให้เขาอยู่ในแพ็กเกจที่น่ากินนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราจะไม่กดหนักมากนะคะ ก็คือ จะไม่กดให้เขาแน่นติดกันมากนะคะเอาแบบว่ากำลังดีนะ เห็นไหมได้แล้วค่ะ ถ้าเดี๋ยวช่วงที่เขาเหนียวเหนียวนะช้อนมันเหนียวหน่อยเราก็ให้เรา จุ่มน้ำนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปตากนะคะถ้าใครมีเครื่องที่ทำ เขาเรียกว่าอบผลไม้แห้งนะคะก็ตากได้เครื่องนั้นนะคะก็จะใช้งานได้นะคะ ก็จะตากตัวข้าวเหนียว นี่ค่ะ ตากแดดทิ้งไว้ประมาณนะคะ1วันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บนะคะตอนที่ข้าวเหนียวแห้งแล้วนะคะเราก็จะเตรียมไปทอดกันนะคะ แล้วนี่ก็คือตัวข้าวเหนียวที่เราตากไว้แล้วนะคะจะสังเกตว่าเขาจะหลุดออกมาจาก ถาดนะคะก็คือจะไม่เกาะติดเหมือนตอนแรกนะคะก็เรียกว่าแห้งสนิทเลยนะคะ แห้งสนิทเลยนะก็แห้งไปถึงตัวข้างในนะคะจะสังเกตว่าเราจะไม่ทำหนามากนะคะแล้วก็ไม่บางมาก คือเอาแบบกำลังดีนะคะเดี๋ยวเราจะไปทอดนะคะเนื้อเขาจะต้องสุกถึงข้างในนะคะ สุกถึงตัวชั้นของข้าวเหนียวนะคะเดี๋ยวเราไปทอดนะแล้วก็เตรียม น้ำตาลปี๊บนะคะก็ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะง่ายมากค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะทอดนะคะข้าวแต๋นนะหน่องจะใส่น้ำมันค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะแล้วเราก็จะเปิดไฟแรงๆนะคะเปิดไฟสูงสุดเลยให้เขาร้อนนะให้ร้อนจนน้ำมันขึ้นควันนะคะ เราจะเตรียมตะแกรงนะคะให้พร้อมเลยค่ะเอาไว้สะเด็ดน้ำมันนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะเราก็จะใส่ตัวข้าวแต๋นนะคะ ก็ตัวข้าวเหนียวที่เราตากไว้นะคะเดี๋ยวเราจะทยอยใส่กันเลยค่ะ ก็จะทอดกันพอสมควรนะคะ ตัวนี้จะอาศัยไฟค่อนข้างร้อนนะคะไม่งั้นเขาจะไม่ฟูนะ เนี่ยค่ะพอเขาฟูขึ้นมาเนี่ยคือสุกแล้วนะคะช้อนขึ้นมาเลยค่ะ มันจะพองมาเท่าตัวหนึ่งเลยนะคะ พองนะคะถ้าพองนี่คือสุกแล้วนะคะลอยขึ้นมานะคะ ถ้าทอดนานเขาจะแตกนะ ง่ายไหมคะ สุกแล้วนะคะอันนี้สุกแล้วสุกเรียกว่า ถึงข้างในนะคะเนื้อข้างใน ก็เดี๋ยวเราทอดอีกสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวน้องขอตัวไปทอดให้หมดแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียม น้ำตาลปี๊บกันค่ะ ทอดเสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าชิ้นเขาจะฟูนะคะ ค่อนข้างจะฟูแล้วก็ พองหนาขึ้นนะคะมีความหนาเห็นไหมคะแต่ว่าเราจะให้เพื่อนๆดูว่าเขาสุกถึงข้างในไหมนะคะอันนี้เอาพิสูจน์ให้ดูเอาตัวนี้ เดี๋ยวบีง่ายๆนะคะตัวนี้นะคะ มันมีรอยแตกเพราะว่าคือข้าวเหนียวเขาอาจจะไม่ได้เหนียวเกาะติดกันนะแล้วถ้าเจอความร้อนหนักๆเขาจะแยกนะคะเขาก็จะแตกได้ง่ายเดี๋ยวเรามาดูนะคะ อ่ะไส้ในนะคะ สุกทั่วกันนะคะถ้าสุกไม่ทั่วข้างในจะแข็งนะคะเดี๋ยวน้องจะเทสนะคะเดี๋ยวเราชิมกันนะคะว่าเขาสุกทั่วกันหมดไหมถึงเนื้อในนะคะเนื้อด้านในนะคะ ก็คือสุกถึงกันหมดข้างในนะคะ เดี๋ยวเรารอ ทำ น้ำตาล ที่จะโรยหน้านะคะ วิธีโรยเดี๋ยวเราบอกเทคนิคให้นะคะ เราต้องมีเทคนิคที่โรยให้ขนมสวยน่ากินนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ หน่องจะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ ครึ่งถ้วยตวงนะ เราจะมีเคล็ดลับนะคะสำคัญเราจะใส่ น้ำกะทินะคะ เข้าไปผสมในน้ำตาลปี๊บนะคะ จะไม่ใช้น้ำเปล่านะ ไฟกลางนะคะ ถ้าเขาเริ่มเดือดแล้วนะคะ เติมน้ำกะทิเลยค่ะ น้ำกะทินะคะ แค่1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะได้สัดส่วนกับน้ำตาลปี๊บครึ่งถ้วยตวงค่ะ เขาเริ่มเหลวนะคะ พอเริ่มเหลวแล้วนะคะ เริ่มหรี่ไฟลงนะคะ ต่ำกว่าไฟกลางนะคะ สูตรนี้นะคะ หน่องก็ทำขายนะ หลายปีแล้ว หน่องก็ทำแบบนี้นะคะ เราจะไม่ใส่น้ำเปล่านะคะ เราใส่น้ำกะทิเพื่อให้มีความหอมหอมมันนะคะ ตามสไตล์ขนมไทยนะ นี้พอเขาเริ่มร้อนนะคะ ตอนนี้หน่องก็เบาไฟแล้วนะคะ เริ่มมีความเหลวแล้วก็โรยเลยอะค่ะ เบาได้นะคะ เบาลงอีกนะคะ พอเขาเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ เพราะว่าส่วนผสมเป็นกะทินะ เราจะไม่ให้เขาเดือดแตกมันแบบเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ โรยได้ตามชอบเลยอะค่ะ จะเน้นน้ำตาลเยอะๆนะคะ เพื่อความอร่อยนะ กลมกล่อม เห็นไหม เดือด เริ่มเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้หน่องก็เบาไฟลงแบบอ่อนสุดเลยอะค่ะ เหมือนกับอุ่นเขาอะนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าหน่องจะชอบน้ำตาลเยอะๆนะคะ คือน้ำตาลเยอะเท่าไหร่ <laughs> ก็ยิ่งแบบถูกใจลูกค้านะ ถ้าเป็นวงแบบนี้นะคะ ก็จะสวยน่ารับประทานนะ จะสังเกตว่าหน่องจะให้สูตร เล็กนะคะ เพื่อนๆจะทำขายก็ไปเบิ้ลสูตรเอานะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว ขนาดว่าหน่องทำเยอะๆนะคะ เวลาไปขายงานวัดเนี่ยหน่องก็จะทำทยอยแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ น้ำตาลเขาแข็งเกินไปนะคะ น้ำตาลถ้าอุ่นหลายรอบก็จะแข็งนะคะ ค่อนข้างจะแข็ง หอมมาก หอมกะทิมากๆเลยค่ะ ใครจะถนัดแบบโรยแบบนี้นะคะ เรียงไปในถาดก็ได้นะคะ หรือใครจะถนัดแบบ จับนะคะ ทีละชิ้นนะคะ แล้วโรยก็ได้ เอาเป็นว่าเอาถนัดแบบไหนเร็วแบบไหนนะคะ ก็จะได้จำนวนสินค้า ได้ตามที่ต้องการนะคะ แหมแต่เดี๋ยวน้อง <laughs> ขอเบิ้ล คือใส่น้ำตาลเยอะๆ มันจะอร่อย <laughs> ได้รสชาตินะคะ โอเค แล้วเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราจะโรยน้ำตาลเนี่ย ความร้อนของน้ำตาลจะต้องใกล้จะเย็นตัวก็คือเหมือนกับไม่ร้อนจัดนะคะ เดี๋ยวน้องจะเทียบให้ดูนะคะ ถ้าร้อนจัดเขาก็จะ ขนมจะเป็น น้ำตาลไม่นูนนะคะ ถ้าร้อนแบบชนิดที่ ใกล้ความเย็นแล้วน้ำตาลเขาจะนูนแบบนี้แล้วจะอร่อยมากค่ะ ก็คือน้ำตาลตัวนี้ก็คือหมายความว่าเขาเหลวมากเพราะความร้อนเขาเยอะนะคะ ตัวนี้ความอุณหภูมิเขาอะทำไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะทราบเองนะคะว่าอุณหภูมิแค่ไหนเริ่มหยอดได้นะคะ อย่างรอบแรกที่หน่องหยอดไปเนี่ย ในกระด้งนะคะ แถวแรกเนี่ย จะค่อนข้างร้อนจัดนะคะ หน่องก็ ไม่ได้ทำ <laughs> นานแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่าเทคนิคต่างๆก็จะบอกเพื่อนๆไว้หมดเลยนะคะ ใครอยากจะไปทำกินทำแจกทำขายนะคะทำได้เลย ข้าวแตนต้นทุนไม่เยอะนะคะ แต่ต้องเป็น ส่วนผสมที่ทำเสร็จใหม่นะคะ อย่างเช่นข้าวเหนียวนะคะทำไว้แล้วก็ทอด คือไม่ทำเก็บนะ อย่างที่เขาขายกันตามร้านที่เป็นข้าวเหนียวตากแห้งแล้ว นั่นก็หน่องคิดว่ามันไม่อร่อยนะคะ มันจะ เขาเรียกว่าส่วนผสมเขามันเก่าเก็บมันนาน ดูสภาพที่บอกว่าอุณหภูมินะคะของเขาใกล้ ความเย็นตัวคือจะอยู่ระหว่างความร้อนกับความเย็นนะคะ อันนี้เคล็ดลับดีๆเราเอามาบอกกันให้ทุกขั้นทุกตอนนะคะ ก็หวังว่าวันนี้นะคะก็จะเป็นไอเดียดีๆให้เพื่อนๆนะคะ ไปทำขายทำกินทำแจกช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ได้นะคะ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าหน่องจะมีไอเดียดีๆกับ ขนมข้าวแต๋นกันนะคะ ขนมไทยๆทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก และน่ากินอร่อยตลอดกาลค่ะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ